สวัสดีครับ ผมเจเฟลก็อต วันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีสำหรับประเทศไทยที่บางคนจะเล่นเกม SLAM DUNK นะครับ เกม SLAM DUNK จะเปิดให้วันนี้แล้วนะครับ ประมาณเอ่อ เอ่อ บ่ายตอนบ่าย บ่ายโมงตรงนะครับ นี่หลักฐานเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะครับ นี่ อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง เวลาท้องถิ่น ก็ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงรอเลยนะ